ไปที่ Google ครับ ไปที่ Google นะครับ ไปที่ Google ถ้าใครทำในมือถือครับ ก็ไป Chrome ครับ Google Chrome นะครับ แล้วไปที่ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ครับ ไป search คำว่า Google Search Console ครับ ตัวนี้ นี่ครับ search คำว่า Google Search Console ครับ อ่า แคปได้แคปนะครับ Google Search Console หลังจากนั้นนะครับ มันจะ search ขึ้นมาอย่างนี้ครับ ให้ไปกันนี้ครับ Google Search Console ตรงนี้ search dot google dot com คลิกเข้าไปครับ มันจะมาหน้านี้ครับ กดเริ่มใช้งานเลยครับ กดเริ่มใช้งานเลย ถ้าคุณยังไม่มีการใช้งานมันสักครั้งครับ มันจะให้คุณสมัครใหม่ตั้งแต่แรกครับ เป็นประมาณนี้ property ใหม่ ผมจะเพิ่ม property ใหม่ครับ ในมือถือคุณจะมีสองช่องตรงนี้นะ หลายๆท่านใส่ผิดนะครับ คุณมาทำที่โดเมน อันนี้ไม่เอานะครับคุณมาเลือกตรงนี้ครับที่สองครับคำนำหน้า ยู อาร์ แอล ครับ ตรงนี้นะครับ ไปเพิ่ม property ครับ หลังจากนั้นคุณมาตรงนี้ครับคำนำหน้า ยู อาร์ แอล ครับนะ แล้วคุณก็ใส่เว็บไซต์ของคุณเข้าไปครับ ผมจะให้ Google รู้จักนามบัตรดิจิตอลผมตัวนี้นะ นี่ตอนนี้ตอนแรกผมยังไม่ทำนะ ผมจะทำให้คุณดูแล้วเนี่ย คุณต้องเปิดสองแท็บพร้อมกันนะครับ แท็บหนึ่งคือ Google Search Console ครับ แท็บที่สองคือเว็บไซต์ของคุณครับ ผม Copy เว็บไซต์ตรงนี้มาครับ นี่ครับ มาใส่ตรงนี้ แล้วก็กดดำเนินการต่อครับ นี่ มันขึ้นมาเงี้ย ยืนยันความเป็นเจ้าของครับ คุณอย่าเพิ่งกดยืนยันตรงนี้นะ คุณเลื่อนลงไปข้างล่างครับ แล้วมันจะมีคำว่า tag เอช ที เอ็ม แอล ครับ tag เอช ที เอ็ม แอล คุณเปิดเข้ามาครับ มันจะมี meta tag ครับตรงนี้ ให้คุณกดคัดลอกครับปึ๊บนะครับ แล้วไประบบหลังบ้านของคุณครับ นี่คุณเข้าไประบบหลังบ้านของคุณนะครับ ครับ แล้วคุณไปคำว่าการตั้งค่า config ครับ ไปที่ว่าการตั้งค่า config แล้วไปหาคำว่า meta tag ครับ meta tag นี่ครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ คุณเอาแค่ สิบสอง พอครับ ไปที่สองครับ แล้วกดวางครับผม กดวาง แล้วกดบันทึกข้อมูลครับ ปึ๊บ ครับ หลังจากนั้นมาที่ Google Search Console ครับ แล้วคุณค่อยกด เนี่ย อย่าไปกดยืนยันตัวแรกครับ มากดยืนยันตัวที่สองครับ ตรงนี้นะครับ กดยืนยันครับ ปึ๊บ นี่ครับ ถ้าคุณทำถูกต้องครับ มันจะขึ้นสีเขียวครับ ยืนยันการเป็นเจ้าของเรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ จบครับ แค่นี้ Google ก็รู้จักคุณแล้วนะครับ นี่ให้ดูครับ เห็นมันจะขึ้นมาแล้วครับ นี่ อาจารย์นิติพงศ์ digital card click ครับนะ